มองไปทางโน้น
มิชิแกนค่ะ
พี่มาจากมิชิแกน
พี่จับพี่เอาวิดีโอไหมเอาวิดีโอไหม
มีเพื่อนอยู่วิสคอนซิน
ไปโอ้โห จะได้เจอไหม
มองไปทางโน้น
น้องเขาบอก
อยู่นั่นคุณทิมอยู่นั่น นั่นน่ะค่ะคุณทิม
คุณทิม คุณทิม แฟนคลับเยอะมากเลยค่ะ
มีแล้วเหรอ เออมาแล้ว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 
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับอยากจะมาบอกขอบคุณที่อุตส่าห์รอ มันก็ดึกแล้วเลยเกรงใจนิดหน่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ มีงานตั้งแต่เช้าก็คุณหญิงสุดารัตน์มานิวยอร์กพอดีก็เลย คุณหญิงสุดารัตน์ตั้งแต่เช้าก็เลยต้องรีบกลับก่อนก็เลย
ค่ะ
ขอบคุณทุกคน